สบายดี สบายดี สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องหันไปเบิ่งบักถั่วดินเนาะ ไปขุดบักถั่วดินพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกเด้อมื้อนี้อะ มากับคุณแม่เด้อ ผู้เฮ็ดตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ยผู้ แล้วก็มากับแม่เสี่ยวเนาะทุกคน เฮามาขุดบักถั่วดินอยู่นำแม่เสี่ยวพี่น้อง
บ้านดงหมากไผ่
อยู่ดงหมากไผ่พี่น้อง อยู่บ้านมัน
น้ำไผ่
พาพี่น้องไปเบิ่งหมากถั่วดินกันเลยทุกคน นี่แม่เฮากำลังขุดเนาะทุกคน
นี่หมากถั่วดิน ที่พวกเขาก็ก้นของเขา
ทางนั้นเขาก็ก้นเนาะทุกคน อันนั้นของเขาเด้อ เนี่ย ของแม่เสี่ยวเด้อ อยู่ตัวนี้นี่ ใบหางาม แต่ว่าหัวบ่มีเนาะ <laughs> ใบแต่ว่าหัวบ่มี ขุดขึ้นมาเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะพี่น้อง นี่
มานะแม่หมอลำน่ะ
นี่ก็จ่มเป็นแท้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เจ้าของถั่วดินเด้อ จ่มให้ข่อยไวๆ ไวๆ อยู่วัดมื้อ
ธรรมดาบ่
มันบ่ดกปานใดพี่น้องเอ้ย นี่ กกหางามเนาะ แต่ว่าหมากถั่วดินบ่งามปานใด
จะเว้านะในนั้น
อย่าเว้านั่นนั่นนั่น
บอกว่าหมากถั่วดินน่ะงามคือหยัง
เออ งามก็งาม บีบเบิ่งบ่มีในเด้อ นี่เด้อ
พูนให้เขาหัวขวัญ
นี่คุณแม่ก็ใส่หมวกใส่บอม เพิ่นก็มาหัวขวัญกับอันนี้เพิ่นแหละ
กินแค่ แม่เอาให้โลด
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องกินข้าวกัน มีปิ้งไก่แล้วก็แกงเห็ดบดเนาะทุกคน นี่ก็คือติบข้าวเนาะ
หลายปานใดจ้ะ
แซ่บบ่ แค่นข้าวเด้อพี่น้องทุกคน ตอนนี้อะ
3 โล ตะกี้พอ 6 โล
แดดพี่น้อง
มาแล้วพอ 7 โล
มันกำลังกินใบมะถั่วดินพี่น้อง เขาใหญ่ยาวแท้ๆ สวัสดี <laughs> นี่เพิ่นมาหาเล่นนำเนาะพี่น้อง แล้วก็มาบิดหมากถั่วดินซอยเนาะ อย่าซนอ้วนะ <laughs> มึงสิซนกูแม่นบ่ <laughs> ไปก็ได้พี่น้อง